ทพมาก
รับค่ะ เอาจ้า ฟรีหนึ่ง เนื้อหม่าล่า
ขายดีมากร้านนี้ตลาดเซฟวันนะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ
อันนั้นหมูนุ่มชีสค่ะค่ะไว้ก็ได้ไว้อันนี้ค่ะเนื้อหม่าล่าค่ะ ลูกค้าอยากได้เนื้อซอสไหนคะมีซอสรวมแล้วก็เทริยากิค่ะ เอาเทริยากิกี่คำคะ ได้จ้ะที่เจ้าอื่นรอได้เลยค่ะ
ซูชิเบิร์นไฟนะคะ ชื่อร้าน ตลาดเซฟวันค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่เบิร์นไฟเบิร์นกันร้อนๆเลยจ้า
หอมมาก
เอาถาดด้านนี้ได้นะคะ
เทพมาก
รับค่ะ เอาจ้า ฟรีหนึ่ง สิบบาทความสิบแถมหนึ่ง
สุดยอดมาก
อันนี้แยกกล่องเลยนะคะแยกให้
จ้ะ
อันนี้เป็นหมูนุ่มชีสค่ะ อันนี้ที่เสื้อชมพูมันยองค่ะเดี๋ยวสั่งกันซื้อแยกกล่อง
ขายดีมากๆนะคะร้านนี้บอกเลย
มาค่ะค่ะได้เชียงใหม่ค่ะ
ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ หอมมากๆค่ะ ใครมาก็แวะได้นะคะ ร้านนี้นะคะ
นี่นะคะ โอ้นายยังกับแบบ
ขายดีมากๆ
ที่ใส่ไข่กุ้งไหมคะ